<laughs>
มันภาคอะไรเนี่ยภาคกีฬาไง
บ้ากีฬา
เอากีฬามัน
เออวิ่งผลัดกันอยู่
เฮ้ย ไปเลยเถอะช่างหัวมัน <laughs> ไม่ต้องอยู่
เออเออมันใช่เวลาดูปะมันใช่เวลาดูไหมอ้วนมันใช่เวลาดูไหม
เออไปเลยไป
เล่นข้ามเล่นเล่น
เขาเป็นลอยกระทงกันหมดแล้ว
เนี่ยเราเล่นนี่เราก็ลอยกระทงเหมือนกัน <laughs> เราก็ลอยอะลอยกระสุนปืนเนี่ย
ลอยเลือด เออ แม่ถามไม่ไปลอยกันเหรออ๋อเล่นเกม
โอ้มี
เอ้ยอะไรอ่ะ
yes
โอ้โห
นี่
ไหนตีตีใหม่ดิตีใหม่ดิ
โอ้ย ไหนวะ
นี่นิสัยไม่
<laughs> ป่าป่าป่าพร้อมแล้ว มากระทะนี่แหละ
เกลียดเลยวะ
โอ้ยใครยิงกู เออใครโดนบูม
ใหญ่
บูม
โอ้โห
บูมโดนโดนสามเลยวะ
โอ้โห
ตายละดูกองลามีมนทินแล้ว
โอ้ อะไร
โห แหลกจังวะ นี่ประตูอยู่นี่
ไม่ได้เล่น
อ๋อ
ยิงอะไรข้างบน
ทำไมเจอแต่กระทะเนี่ยเอาไว้ทอดไข่เนี่ยวะ
เออ ลูก
ไม่กินไข่ไข่น่ารัก
ไข่อ้อย อุ้ยเชี่ยตกใจ ไอ้เหี้ยผีผี
อะไร
ไหนวะพี่
ข้างนอกเขาบู๊กันสะบั้นหันแหลกเลยนะ
กูได้ยินเสียง Spitter Spitter แถวนี้
นี่ไงมาจากประตูนี่ไง
นั่นไง
อือ
โอ้ ปาปาปาอุ้ยจ็อกกี้
มันเป็นคนเสน่ห์แรง
อุ๊บ เฮ้ย smoke
รู้สึกว่าโดนดอกละหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะบวกกันใหญ่เลย
ใครเสียงใครใช้คาถาอยู่วะ เสียงแม่งอย่ายิงนะปืนอย่ายิงอย่าเข้าใกล้รถเด็ด
เนี่ย
เสียงซะเนี่ย
ขาด
ถือไข่ไข่อ๋อยอ่ะ
ทำไม
กูได้ยินเสียงมันน่ากลัวมากเสียงใครยิงเสียงปืนเนี่ย
ไข่ไงอ่อยดี
ไปแล้ว ปิดประตู
ทางนี้ทางนี้เอ้ยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยากูขอยาก่อน มึงคุยกันไปเรื่อยๆก่อนกันนะกูขอยาก่อนโอเค น่าเราน่าจะยิงก่อนนะแล้วค่อยวิ่งเข้าไป
โคตรเลวอะ
มันเร็วอยู่แล้วล่ะไอ้พัดอะมันเคยคนดีที่ไหนอะ
เออทำไมเป็นคนเลวแบบเนี้ย
อืม
อืมใช่ เอ้ยเจอแล้ววิทวิทเดินวิทเดินวิทเดินไม่ไม่ใช่วิทนั่ง
โอ้ยโอ้ย
ไปขวาไหมไปขวาไหม
ไปหนึ่ง
กูไปทางขวานะ
เฮ้ยข้างๆมีสโมกมี Boomer อยู่ด้วย
อ่า ผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปเร็ว
โอ้ยไม่ได้ปวดจะเข้าทำไม
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ กูว่ากูเจอของนี่อ่ะว่าแล้วเชียวนี่ machete
อะไร
Machete here.
ไอ้มาเชเต้
อืม
กูได้เสียง hunter อู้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 อย่านะ
โห โหเป็นไงล่ะ
มุมมุมอับด้วย
เชี่ยนี่เกือบตายแล้วมึง
โอ้โห
เสียงอะไรวะ เอ่อ เอาไปกิน
ไปไปไปเมื่อไป
โอ้ ผู้สวยจัง เฮ้ยตรงนี้มี Molotov เขาทำอะไรวะวิ่งเหรอ
เออเดี๋ยวมันจะมีเข้าโซนเนี่ยมันต้องวิ่ง
โอเคงั้นก็กูว่าอะดรีนาลีนเลย
เอเรียนอยู่ไหนมีไหม
เนี่ย
มีอันเดียว
กูถือเนี่ย
But we should stick together, right?
release เอานะ
โอ้ยยา ไม่ได้ใช้เลย อุ้ย เคยล่วงบันได
ไปแล้ว
แล้วมันก็ไม่ช่วยเขาเลย
ก็วิ่งตามมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรียนกูหมดละ
สร้างกับดัก
เฮ้ยปืนนี้
ต้ากีตาร์
วิ่งสิ
Spitter Spitter
ไม่มองหลังแล้วนะ
เหมือนประโยคนี้เหมือนเคยได้ยิน
Hunter
อี ตามอ้ออ้อเดี๋ยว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 ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย นี่เป็นด่านอะไรวะเนี่ยโอ้ย
มันมีสัญญาณเพื่อนขึ้นไปเร็วๆ
มันต้องเดินมาทางเนี้ยเออเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยว
โอ้ยขึ้นไม่ได้ Dugong อดทนไว้นะ
โอ้ยเคยตายตรงนี้
ปิดไหมปิดยัง
เสร็จแล้ว
ไปหายต่อปะ
เออไหนแล้วลืม
โอ้
ลงทางนั้นป่ะขอลงข้างล่าง
ลงลงทางนี้ลงทางนี้
เรื่องทางไหนลงทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาเฮ้ย
โอ้ย
You shot me, right?
ฮัลโหลตอนนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย safe house safe house
เออเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อู้แทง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 
โอ้เดี๋ยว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 
Molotov Molotov พร้อม อบ
ซื้อสัตว์
รอดกูรอดกูรอด
อะไร
รอด โอ้ เออ
Y'all cover me?
เออ
ไอบอมอีกแล้ว กับกีตาร์เหมือนจะแรงนะ
โอ้ย
Grabbing first aid.
กัดเด็ด เข้ามาเข้ามา
เออรอดแล้ว
easy จัง
Symmetry
เฮ้ย
เฮ้อ อีไอแทนนี่ตะกี้กูปาพลาดไปหน่อย โดนคนอื่นไปด้วยเยอะเลย นี่กำลังกำลังฟอนเล็บอยู่เลยเนี่ย ฟอนเล็บ
ฟอนเล็บ
ยาไม่ใครเอาอีก
กูมีอยู่แล้วไง
รู้สึกว่าจะเฟ้อมากเลยนะ
ซอมบี้ลอย
ตามเยอะจัง
ชาวล็อก ใครยิง
เฮ้ย
อู้แทงแทงเจอเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
กูจะแทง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 โอ้โห โอ้โหมาเชเต้แทง
ไงล่ะ เอาเลือดพัน
แม่งเจอแทงแต่ต้นเลยเหรอวะเนี่ยโอ้
Easy ไหมล่ะ
easy มาถ้าเจอ
นี่ไง
ท่านพอมอเป็นไงวะเนี่ย
Easy ไหมล่ะ
เออแถวนี้มีปืนดีๆมั้งไหมเนี่ย เฮ้ยมีแทงเลย
นั่นไงนั่นไง
<laughs> กูขอโทษ
นั่นไง
กูขอโทษ อ๋อทางนี้เหรอเนี่ย อ่ะ
จะไปยังไงเนี่ย รอไฟดับ
อ้าว
ทางนี้ทางนี้
That crying girl's around. Y'all better kill them lights.
เต้หายไป นี่ไปไหนนอ
กูได้ยินเสียงวิทย์อะ ทางซ้ายมือ กูรู้สึกได้
Need these.
ทางขวามือว่ะ เอเค วิทย์ทางขวาเฮ้ย
เฮ้ย เออ
ใช่
พี่ตะเกียพี่ยิงก็ยิงก็ได้นะไม่เสียเลือด
เฮ้ยข้างบนไง
อ้าวเช็ดอะไรเงี้ยโดนลากไปแล้ว โอ้สัก
โอ้
โอ้โห
เธออยู่กับใครเนี่ย
ช่วยยังไงดีวะ ตายยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังยัง อยู่
ไหวไหมเพื่อน ไหวไหม เฮ้ยตะกี้มันคอมโบสวยมากเลยนะ
ใครจะไปคิดว่าวิทย์อยู่ในห้องนั้นเนี่ย
Oh, yeah.
เออ กู กูบอกแล้วมันกูได้ยินเสียงอยู่ทางขวา ไม่รู้ทางไหน อยู่ตรงไหนไม่รู้
มันให้ยากันยังไงเนี่ยเอายาเม็ดไปกินดีไปเนี่ย
ดีดีก็ยังพอช่วย
ถือเอาไปก่อนแล้วกัน
ลงไป เฮ้ย
วิ่งธรรมดาก็ถึงเลย
You ever watch where you're shooting?
ใครยิงอีก
ใครยิงกูวะ
ลงมาแล้ว
นี่ โอ้โห อีดิท กูยินเสียง Charger
หูดีมากเลยกูยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
กับ Boomer Charger Boomer สองตัว
ลาก่อย
นั่นไง Charger
อ่า อ่าแกไง
Seriously
ดู
นี่ นี่คือถังน้ำมัน
เออเออ
ไปทางไหนวะ
ไม่มีอะไรมา
เราเราเรามาผิดทาง
ต้องไปชั้นสองว่ะ
เรามาผิดทาง
ไม่เสียงไก่เลยอ่ะ
เฮ้ย อุ๊บ ชิบหายละ
โอ้
อะไร
บ้านไฟไหม้
ไหม
บ้านไฟไหม้ เฮ้ย หลัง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 โอ้ย
โอ้โหสโมกดึง
เอาเฮ้ย
มา กูพร้อมแล้ว มา อยู่ไหน
โชคดีหน่อย
โอ้
อือหื อ
You're shooting me.
ใครยิงกูอีกเนี่ย ข้างหลังยิงกูจังเลยเนี่ย
หันหลังไว้ก่อนว่าใครยิง
โอ๊ย โทษ
อะไรวะปืนมันลั่นปืนมันลั่น
ลัน Hunter ฮัน
คนยิงเขาทำอะไรเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
อืม
ไอ้พาร์คกรุณาอย่าอย่ามาอยู่ทางหน้ากูได้ไหม
ระวังเลื่อยหมดนะจ๊ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะหมดละ
ถูกไหม
คนถือเลื่อย
ผีเลื่อย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอ้โหอย่างมืดอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ไอคนถือเลื่อยแม่ง
ไปแล้วเว้ยเลื่อยเลื่อยหมดแล้ว เลื่อยหมดแล้ว
Man, look at all these cars.
เอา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 ขึ้นด้านไหนวะ
ระวัง ระวังรถนะ รู้สึกว่าได้ยินกูรถยิงไม่ได้
Nightstick here.
พอส
ก็ใช้มีด
มีอย่างอื่นไหมเนี่ยอ๋อ มาเชเต้ก็ได้วะ
คน
อุ้ยนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย
เอาแล้วไง
เอาแล้ว
บันเทิงแล้ว
Dugong
บันเทิงแล้ว
เฮ้ย
บันเทิงแล้ว
มีดก็โดนไม่ได้เหรอ
Grabbing some frag rounds.
ไม่ได้ห้าม
Boy, frag round.
โดนไม่ได้ อ้า
Hmm.
นั่นไง
ใครโดนอะไร
โอ้โห โอ้โหสโมกอยู่ข้างหลัง เฮ้ยทุกคนกระสุนระเบิดเอ้ย
นี่แหละเอาไปเลย
ไอ้โค้กกูอยู่ไหนวะ เฮ้ย
เพื่อ เตยล้มไปแล้วหนึ่ง อยู่ไหนเพื่อน
อยู่ข้างหลังมึงอะ อ้าว จบแล้ว
ยังร้องอีกเหรอ
จบแล้ว เออ
อ้าว
Dugong มาเชเต้อย่างเดียวครับไม่ไม่ยงไม่ยิงแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเปิดประตูกูออกหน่อย สวัสดี
โดนขังอยู่ในส้วม
นะ
มีปืนอื่นไหม
มีเท่าที่มีแหละเพื่อน
โอ้ยสุสานแล้วเนี่ย
ไปไหนอะลืมแล้ว
ปืนปืน ทางนี้มั้ง นี่อะไรวะ เฮ้ยกูได้ยินเสียง smoke smoke แถวนี้
เต็มตัวนะเจ้า
เฮ้ย Molotov Hunter โอ้โหเฉียดหัวกู ชาร์จชาร์จชาร์จ
นั่นไง
อือหือ
โอ้โหไฟโคตรไกลเลยอะ
เห็นเลย โอ้ย วันหนึ่งว่าตัวเองกระโดนเอง
กูรัวไม่ยั้งเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อใจกัน เสียงอะไรวะ Boomer อบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อบอบอบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคโอเค
เอาเนี่ย
โอเค
อันเนี้ย อัดมุนซะ
โอ้กูเอา เอ เค ได้วะ โอ้โห
เอา
รอดไหมรอดไหม
เอา
ไปทำอะไร
เฮ้ยวิทย์อยู่นี่วิทย์อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย Dugong อย่าออกไปนะ หันขวาปั๊บเจอเลยอ่ะ มันเดินได้ด้วย
ขวาตรงรถเนี่ยนะ
ขวาขวาเนี่ยขวาเราเนี่ยตรงรถอ่ะ
โอ้นี่จังไปแล้ว
แกอ่ะ
ไปเถอะไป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 ช่างหัวมันช่างหัวมัน
หลีกเลี่ยงการปะทะวิทย์
อย่าเด็ดขาด กูตายไปรอบนึงแล้ว
ต้องหาประสบการณ์จากคุณกองครับเมื่อกี้เจอวิทย์เต็มเต็มหน้า
อย่าโอ้ยพัดอย่าบุกทางหน้ากูดิ ป่ากูเคลียร์ให้ละ
ใต้กองพื้น บอกอยู่ไหนอะ บอกวิ่งตามไม่ทัน
บอกวิ่งตามไปทัน ฮัลโหลตอนนี้มีอะไรไหมไม่มี กูนี่เสีย hunter
นี่ครับ ผู้เฝ้าประตูยืนห่วงอยู่เนี่ย
Hey, that's not cool.
ใครฟันกูวะ
ถามเองแหละ
ลง ลงนี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ลอง
ใช่
โอเค สงสัยเราต้องดูอยู่ข้างล่างแล้ว Dugong อยู่บนนะระวังให้ดีอย่าลงไปข้างล่างเด็ดขาด
มันต้องขยับรถอะเพื่อน
ใช่เราต้องขยับแล้วมันต้องมันมีเสียงอุ้ย
อะไรมันจะถล่ม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วปะ
เอานะ
เอาเลย มา โอ้ Boomer
Get ready now.
จะเคลี้ยงแล้วนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เรื่อย
Look out now.
โอ้
โอ้โห
ย
เต็มหน้าเลย
Spitter Spitter
จะเคลี้ยงแล้วนะ ลบ
รอ กูงั้นกู
จะปาไปทางไหนเนี่ย
ลบ
โอ้ยกระสุน เออเฮ้ยเฮ้ยเอานี่
ลบ
เฮ้ยเฮ้ย
Reloading here.
Boomer Boomer หัวกูป่ะวะ
โอ้โหมายืนมองหน้าข้างๆเลย
อ้า
อ้าวโหอย่างแม่นอะ
เขาอ่ะ
เรียบร้อยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Nightstick here.
เชียร์โคตรเยอะเลย
กี้ Boomer มายืนมองหน้าเขาอะ ไปขึ้นไปขึ้นไปได้แล้ว ต้องรออะไรไหมเนี่ย
ไปไปยัง
อ๋อ กลับขึ้นทางเดิมกลับขึ้นทางเดิม
เหรอ
เอา
มันเต็มกำแพง
ทางเดิมเหรอทางไหนอะ
นี่นะ
อ๋อทางนี้ปะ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  ดู
ตรงตรงตรง
โอ้โห Dugong
แหลกเนี่ย
Dugong Dugong บ้าเลือดมากเอาใครโดน
โอ้โหโหโห
โคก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 
Those zombies are wearing armor?
ไม่มันแหลก ฟันอย่างเดียวเลย
เช เฮ้ยมึงดูปิงของ Dugong ดิ
สอง
อะไร อะไรเหรอ
ป่าป่าป่าทางนี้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  มีของอะไรไหมมีเลือด
ไปบอมสองลูก
ไหนไปบอม ใครตีกูวะ
โอ้ ไม่น้อยตีโดนใครบ้าง
อู้
โอ้ย โอ้ย
มาเร็วเจอห้องเซฟแล้ว
มาแล้วเจอแล้วไป
Got a safe room right ahead.
เปิดเข้าไปเจอวิทย์จะยุ่ง
ปิดประตูตบอ่ะ ปิดประตูทำไม
Every one of you inside.
เฮ้ยนี่ปืนโปรดปืนโปรด
โค้ดเข้ามาดิโค้ด
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ขึ้นได้ด้วย Charger แทงแทง
เฮ้ยแทงมา
แทงจริงๆแทงจริงๆแทงจริง
แทงมา มีระเบิดไฟบ่
เนี่ย
อ้าวมันขวางตัวเองว่ะมันขวางตัวเอง ใครยิงวะ
แทงระวังโดนแทงตบนะแทงตบตบ
เออเออรู้รู้เอื้อ เอื้อโอ้โห
เอาแทงบัคแทงบัค
อ่าแทงบักวะ อะไรวะ
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เสียงอะไรใครแฮ่แฮ่แถวนี้
จ็อกกี้ จ็อกกี้จ็อกกี้ข้างหลังจ็อกกี้หลัง อุ้ยจ็อกกี้ลอย
โหยังสวยงาม
ฮันเอ้ย Smoker Smoker อยู่ข้างบน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะตกอ้าวเวละตก
ทำยืนริมริมทำไมเรา
เร็ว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 กูปกป้องป้องกันอยู่ป้องกันอยู่
เดี๋ยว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 
กูรู้
ไปทีละคนไปทีละคนวิ่งทีละคน
เออเออกูไปอยู่จัดการอยู่ กระสุนกูหมดแล้ว
วิ่งตัดหน้าปืนกันใหญ่เลยเอา
โอ้โหใครมีระเบิดบ้างเนี่ยปาไปหน่อยดิ
เออ เอามันไปทางไหนวะเนี่ย
ทางนี้ โอ้
รอด้วย
รีบรีบวิ่งมาสิ
ก็มันก็เพกอยู่อะ
Charger
ไปแทงมาว่ะ
Charger
ไอ้ไป ไหนอะ
มาละวิ่งไปนู่นอะ
ตามมาตามมามาตามมาเร็วๆไปทางนี้ ตายยาก
เฮ้ยเราไปเราเราไปช่วยเถอะปะ
ไปไหนวะ แดงแล้วอ่ะ
ทำไมผีมันไม่ตีมันวะ
แดง
เออ
แล้วอ่ะ
มายังมายัง
มาเร็วๆมาเร็วๆเฮ้ยยืนตรง
มาอยู่โอ้ยมันกระตากอยู่เนี่ย
เร็วเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้นั่นแหละมาไป
โอ้
กลับบ้านกลับบ้านทุกคนกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
แทงมาแล้ว
ช่างหัวแผงมันแทงมันโง่ แทงมาแล้วแทงมาแล้วแทงมาแล้ว
ตบตีตี
ขึ้นดิเอา
ไปยืนติดขอบคอ
In memory of โอ้ไปดีมาดีจะ
รีเมม เบอร์
Dugong จะจะรอดอยู่แล้ว
เออ